สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องหน่อยนะครับ อันนี้รถแรง <laughs> รถไปแรงคนแรง <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ นี่นะครับ ฝังเหมือนเฟืองมันรูดนะครับเนี่ยนี่โอ้โห โอ้โหไม่ไปเลย
เครื่องไม่เหนื่อย
เฟืองหลุดหรือเฟืองหลุด
จำเลยแล้วขึ้นมาดับเครื่องเฉยๆเลย
เลอ ขึ้นมาดับเครื่องเฉยๆ
เสียงดังกัก เงียบไปเลยทีนี้ มันไม่ไปเลย
ก็ไม่ได้ขับพังด้วย โอ้โห เอาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภายในนะครับเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้คือหามกันจากกลางนาเลยครับนี่
ตายในหน้าที่
<laughs> ตายหน้าที่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเต็มเลยใช่ไหมอัพ150มีแคม โอเคเดี๋ยวเบาเดิมไปก่อน เราแล้วโม่กึ่งไหม กึ่งมีกึ่งแล้วมั้ง สลับลูกเลย ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อก่อนนะครับเดี๋ยวดูภายในที่ว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ นะครับสรุปแล้วนี่ตุ่มขาดนะครับจากต่อทำขาดนะ
เอาดิ
โอ้โหนี่รอเฟือง
บอกว่าสองตัวหน้าเปลี่ยนเลยตัวนี้
ตัวอื่นเป็นไหมดูดิลองหมุนตัวอื่นดูดิ
สอง
ตัวหน้า ยังหมุนเลย
หมุนโดนไหม เอาเดี๋ยวล้างตรวจให้ดีดิ เดี๋ยวถอดเบี้ยวไปเดินฟันเพิ่มเลย
เดี๋ยวก็เบี้ยวเดิม
นี่ก็เบี้ยวทำแล้วเนี่ย
เบี้ยวพี่
นี่เจอแล้วแม่ไม่อยู่นี่เองเนี่ย
แมนดี้
เนี่ยตัวการนะครับนี่
ทำอะไร
ถ้าเราไม่ดามมันก็จะประมาณนี้นะครับ ตุ่มนะครับมันพอเวลามันหลุดมาแล้วเนี่ยมันพังนะครับคราวนี้มันจะไม่คุ้มนะครับ ยอมเสียแค่ตุ่มตัวเดียวนี่ก็โดนนี่ ลองดูดิมันเยินไหมมันจะดัง อ่ะแกะเลยลื้อเลยเพราะว่าเขาต้องนั่นใหม่อยู่แล้ว อ่ะโอเคนะครับผม นะครับก็ตอนนี้ ใส่แคมไปแล้วนะครับโอ้โหไม่มองไม่เห็นแคมเลยว่ะเฮ้ยถอดหน่อยได้ไหมเนี่ย
จอดแล้ว
แล้วก็วาล์วอันนี้กดไว้ยัง
ยัง
เดี๋ยวจะกดหลอดวาล์วด้วยนะครับไอตัวนี้เป็นแคม1บวกนะครับตัวนี้นะครับ1บวกแล้วก็ บอกลูกแหวนนะครับ เป็น150นะครับหลบวาล์ว3 มิลครึ่ง
อืม
ใช่ปะวะ
ใช่ บางทีแถมไม่มั่งไม่เป็นไร <laughs>
ก็หลบเผื่อไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเราจะไปพอดีเป๊ะเลยมันก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันไม่พ้นขึ้นมามันจะเป็นงานลื้อนะครับ ก็อันนี้หลบเผื่อวาล์วโตแล้วเนาะโอเค เผื่อมีวาล์วโตก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาฝาทำอย่างเดียว นะครับ
เอาสลัดมาแกะ
<laughs> ลองดูก่อนเผื่อวาล์วเดิมนี่ก็ติดแล้วพี่ อ่ะโอเคนะครับจะขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเฟือง <coughs> ดูดิตัวไหน เปลี่ยนไป3ตัวนะครับเห็นช่างต่อเขาว่าอย่างนั้นนี่เฟืองตัวนี้1ตัวนะครับ balance ตัวบนตัวล่างนะครับ แล้วก็ เฟืองขับ ฮะ
ปากเงี้ย
เอาลักของใครมาเนี่ย <laughs> เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
เทวดาเก่า 28
28ใช่ไหมถ้ามีค่าส่งเท่าไหร่ ถ้าส่งด้วยอ่ะ ฮะ
ค่าส่งมัน200 กว่าบาท
200 กว่าบาทด้วยเหรอ
มันแล้วแต่คนส่ง
ไม่อยากเลย
อันนี้คางสยามนะครับว่าใครสนใจก็ทักมาหาพี่สารได้นะครับ ตัวนี้2,800 2,800คือวิ่งมาที่บ้านเนาะวิ่งมาที่ร้านแล้วก็ถ้าค่าส่งก็บวกอีก200 กว่าบาท เพราะว่ามันหนักนะครับ
แล้วนี่มันเข้ากันได้ไหม
มันดีไหม มันดีไหมเนี่ย
มันสูงดีนะพี่
มันก็ดีดิก็สูงดี
เอาดีไม่เก็บไว้ใช้เองมาขายทำไมเนี่ย
ผมอยากให้คนอื่นได้ดีด้วยไงโอ้แหมจะเอาดีแต่ตัวเองได้ไงอ่ะ
โอ้ อ่ะโอเคนะครับก็สนใจก็ทักมา
มันไม่ค่อยสั่นไม่เหมือนทางเดิม
แล้วถ้า เอาไปประกอบเองเท่าไหร่
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
หมดแล้วถ้าจะประกอบเองต้องเจียเอา เจียออก เอา โอเคนะครับก็
ถ้าเกิดว่าจะเอาไปประกอบเองเดี๋ยวจะเจียออกให้
เอาท่าด้วยเนี่ยอ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวตุ้มเฮ้ยตุ้มไปไหนอ่ะ เฮ้ยตุ้มไม้
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย เอามายัง
เอามายัง
ยังหรือเปล่า
หยิบมาให้แล้วอ่ะวางไว้ให้อ่ะ
เบี้ยวหรือตุ้ม
ตุ้มใหม่ไปไหน
เบี้ยวหรือตุ้ม
ตุ้มดิ ตุ้มด้วยตุ้มเอามันตุ้มดามมาให้อ่ะ
นี่ผมเบี้ยวมาวะ
นะครับอันนี้ตุ้มดาม อันนี้เสียแค่500แต่ถ้าขาดเสีย1,000 กว่า
สองรอบเลย กันเยอะอย่างนั้นย้อน
อันนี้จบเลยตัวเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเบา
อย่างเงี้ยไล่เบาให้ด้วย เฮ้ยน็อตก้านดูให้ดีนะเฮ้ย เดี๋ยวมันจะแรงมันจะระเบิด ก็อันนี้เบี้ยวผมจะเดินค่อนข้างที่จะติดง่ายหน่อยเนาะเดินกันดีกว่า อุ้ยร้อน
ใจผมละเหตุแล้วนะ
<laughs> โม่กระกึ่งนะครับนี่กำลังร้อนๆเลยไม่เชื่อลองจับดูนะครับเนี่ย
อย่าให้ถึงกับ ดมแก๊สดมวาวเลยเอาพลาสติกง่ายไปคล้องเลยนะ
ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ตอนนี้ใส่แล้วนะครับตุ้มดาม ตัวเดียวเลยเสียงกันเป็นพันเลย <laughs> <coughs> แล้วก็เฟืองมือหมุนเปลี่ยนอะไรเขาด้วยนะมันไม่รั่วรั่วแล้วก็ โอ้โหซึมว่ะเฮ้ย ซึมเหมือนกันว่ะ จะเปลี่ยนเลย โอ้โหดิดูมันรอเนี่ยเฮ้ย
นี้ไม่ทะลุ
แตกวะเนี่ย
ไม่ ไว้ต้องผ่า
แม่เกือบแล้วดิ
ดูแลเดินเบาอยู่
ถ้า ขับมาเร็วถึงก็ปกขนาดนี้นะเรียบร้อยอ่ะ <laughs> แสดงว่าหลุดไปแล้วแหละ
ดังกึ๊ดเดียว
ดีแล้วที่ดับก่อนนะ
นี่
น่าจะสวนก่อน
โอเคนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวใส่ฝาสูบแล้วนะครับนี่วาล์วเดิมนะครับ วาล์วเดิมก็ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นวาล์วโตนะครับวาล์วเดิมก็ใช้ได้ตรงนี้มันติดอะไรน้อง
ติดนี่นะ
ประเก็นจะขาด เอามาแปะนี่เนี่ยแปะที่นี่เนี่ยลองดูที่มันติดอะไร
มันก็ไม่ติดอะไรนี่
มันก็ไม่มีอะไรให้ติดเลย
ไม่ได้กด
เนี่ยมันน่าจะชนตรงนี้เนี่ยกดไว้เนี่ยกดก็ตรงนี้เนี่ยเนี่ย
อืม
<coughs> ลองเนี่ย
น้องไม่ใส่กันนะ
ใส่เลย ใส่ปากเก็บไปเลย ไปไว้ข้างนอกเลย โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับเดี๋ยวดูเครื่องนี้บ้างนะครับลองติดได้น้อง มันก็แลดูเขกไม่เท่าไหร่นะ แต่ควันขาวนี่ <laughs> ดูกันเถอะ รูมันเล็กไปหน่อย ไม่ต้องเล่นแรงไม่ต้องเล่นแรงเฮ้ยอย่าเล่นแรง เดินเบาอย่างเดียวว่ะ รอผ้าจับเครื่องหน่อยดิ ใส่มาร์คถูกก็ได้เครื่องอ่ะถูกแน่นะ ไอ้หนอนบอกสั่นจับไม่ได้เลยหางอ่ะ อย่าไปดูใครใส่ยังจับตัวไม่ได้เนี่ย <laughs> กูใส่ผิดแน่นอน
หางสั้นแน่นอน
ถึงกับมือแตกอ่ะ เอ้า ต่อเก็บเสียงหน่อย พอก่อนเดี๋ยวต้องจูนน้ำมันออกเนี่ย เอาผ้าครอบไว้ก่อน เก็บเสียงไว้ จูนน้ำมันหน่อยเดี๋ยวปล่อย เอาออกมารอบนะ ลองดิ สู้กับเมื่อกี้อะ ดีกว่าเมื่อกี้ไหม พอ ปิดเลย เบาเครื่องหน่อยนะ เอาลองจับใหม่ดิ พอ
หัวขีด หัวขีด
ทีนี้ปั๊มใหม่หัวฉีดใหม่อันเนี้ย ยังหอบดีอยู่เลย
ไม่หรอก จริง ผมพา ผมเปลี่ยนแค่หัวบอกกับพี่อ่ะ ไอ้ทางหน้ายังอยู่เลย
ปั๊มรั่วด้วยเปลี่ยนโอลิงเขาด้วย
เอาดิ้งละคร
เงียบดีนะเนี่ยเปลี่ยนเฟืองใหม่อ่ะ <laughs> โอ้โห อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เร่งแรงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันดึกแล้ว แต่พี่ไปแก้ตรงนี้ก่อนด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ